เข้าใจแล้ว คือมันเพราะจากใจใช่ไหม ขอได้ยินให้ชื่นใจที โอ้โห อ่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Love Out Loud Fan Fest The Real Pirate ครับผม
เป็นยังไงกันบ้าง
อ่ะแนะนำตัวก่อน
สวัสดีครับวินนี่ครับ
สวัสดีครับ เหมียวตังครับ
วันนี้ก็เป็นวันที่สอง
ครับผม
คอนเสิร์ต Love Out Loud นะครับ ก็จริงๆวันนี้ผมรู้สึกตื่นเต้น
อ่าใช่
ตื่นเต้นกว่าเมื่อวานอีก
อ่าคือความจริงเราตื่นเต้นทุกวันแล้วก็แบบเนาะมันแบบได้จะได้มาเจอทุกคนนะครับ วันนี้ก็ไม่ต้องห่วงครับผมเต็มที่เหมือนเมื่อวานแน่นอน
เช่นกันครับ
ใช่ครับผมเมื่อกี้ทุกคนร้องตามกันสุดยอดมากเลยครับ